กราบสวัสดีชาวแก๊งลังหมาทุกคนด้วยนะครับผม มาครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาเปิดจี้ทีม battle นะครับอันนี้มันได้มาเพราะว่าเราชนะใช่ป่ะกูไม่รู้กูไม่ได้เล่นในสัตว์เพราะใช่ไหมเพราะเราชนะใช่ไหมเราถึงได้มาไม่มันได้มาจากอะไรวะกู กูไม่รู้กินแรงเขาชิบหาย ก็น่าจะให้เราชนะแหละนะครับสำหรับทีม battle อันนี้มันให้ battle ไงสีขาวกับสีน้ำเงินป่ะอ่าน่าใช่นะครับอันนั้นอ่ะอ่ะมียี่สิบกล่องนะครับเดี๋ยวใครได้อะไรคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับสำหรับจี้ในนี้นะครับผมนะผมกดมาแล้วตอนแรกผมว่าผมจะเอามิงหมิงมาเล่นให้ดูครับการ์ดในราคาขายก็คือจะทำให้มันต่อจากแชร์มีนะครับแต่กูเห็นไอ้เฮี้ยนี่ก่อนอันนี้ง่ายดีกูเล่นไอ้เฮี้ยนี่ก่อนเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับในบิ๊กบิ๊กนะครับ <laughs> ง่ายดีไอ้สัตว์ได้คอนเทนต์นี่ง่ายจัดนะครับโอเคเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาเปิดให้ทุกคนได้ดูกันนะครับใครได้อะไรคอมเมนต์บอกกันด้วยครับตอนนี้ครับใครที่กำลังมองหาน้องแมวอยู่นะครับผมมีบิสติสอยู่ประมาณสี่ตัวนะครับน่ารักอวบอิ่มนะครับอวบอึมนะครับใครสนใจเอาไปเลย สี่พัน พร้อมโอนนะทักมาเลยนะครับทักไลน์นี่มาเลยนะครับพร้อมโอนนะครับ สี่พัน บาทเท่านั้นนะครับส่งให้ฟรีทั่วประเทศเท่ากับว่าค่าส่งมา สองพัน นะเท่ากับคุณได้แมวไปแค่ตัวละ สองพัน นะครับสนใจทักมาได้เลยนะครับตอนนี้กูต้องการใช้เงินครับเดี๋ยวกูจะขายดีแดกก็ด้วยแล้วขายคอมต่อเลยแล้วก็ขายตูดไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งใครสัตว์ไม่มีใครซื้อมีไม่ได้ขายตูดแล้วขายควยครับแม่งมีกระเทยทักมาบอกว่าเอาไหมขอโมกหน่อยให้ห้าร้อยไอ้สัตว์ถ้ามันมกกูทุกวันนี่กูได้เดือนละเท่าไหร่เนี่ยหมื่นห้าไอ้เหี้ยใครจะไม่เอาบ้างกูไปโดนมาแล้วกูได้มาพันหนึ่งแล้วไอ้สัตว์พูดเล่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครสนใจนะครับน้องแมวนะครับทักไลน์มานะครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมเปิดร้านซุกี้ซุกี้ที่อะไรอ๋อมีซุกี้ด้วยเปิดร้านซุกี้อยู่นะครับใครสนใจก็มาทานกันได้นะครับที่ ลาดมงคลคลองหกนะครับพิมพ์คำว่าทอดกับโรยบอร์ดเกมนะครับมาจอยกันได้ครับทุกคนครับร้านเปิดวันธรรมดาสามโมงเย็นนะครับสิบห้านาฬิกาถึงตีสองครึ่งนะครับส่วนวันวันเสาร์อาทิตย์นะครับเปิดบ่ายโมงนะครับถึงตีสองครึ่งนะครับใคร วันจันทร์เนี่ยน่าจะเป็นเวลาปกติแล้วคนดูคลิปนี้วันอาทิตย์ใช่ป่ะเวลามันน่าจะได้เริ่มวันจันทร์นี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วแต่ถ้าวันหยุดเนี่ยนะครับก็มาได้นะครับวันหยุดก็ตั้งแต่ห้าตอนนี้ตอนนี้ตั้งแต่วันนี้ที่ผมอัดอยู่เนี่ยผมน่าจะเปิดประมาณสี่ห้าโมงเย็นนะครับแต่วันจันทร์นี้เราจะเริ่มเปิดเวลาอย่างเป็นทางการแล้วเพราะฉะนั้นแล้วใครที่เป็น support มีส่วนลดให้ใครที่เป็นอ่า วี ไอ พี ช่องมีส่วนลดให้ subscribe มีส่วนลดให้นะครับมาถึงปุ๊บ เข้ามาที่ร้านบอร์ดเกมแล้วได้นะครับผมนะแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วเท่านี้แหละนะครับอ่ะก่อนไปรับชมคลิปวันนี้ครับผมฝากไว้หน่อยกันครับฝากร้านแอดมินหมูดีช็อปครับรับซื้อขายกลางไอดีเกมดีใครที่เรามองหาร้านขายดีเกมอยู่ฝากร้านแอดมินหมูไว้ด้วยครับก็ใครมีงบประมาณเท่าไหร่ยังไงทักไปหาแอดมินหมูให้เขาตอกมาให้ได้เลยนะครับผมนะแบบผมมีงบอยู่สามร้อยพอจะมีไอดีแบบไหนได้บ้างครับแล้วก็ฝาก Facebook แอดมินหมูด้วยกันรับซื้อขายกลางไอดีกันถีนะครับก็กลางทุกครั้งนะผ่านกลางหมูเท่านั้นเพื่อจะได้ไม่ถูกโกงถูกเกรียนนะครับลิงก์ใต้ description นี้ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนครับผมโอเคทุกคนครับมาเรามาดู list กันก่อนนะครับในนี้ว่า list มันมีอะไรบ้างนะครับผมเนาะสำหรับ list อ่ามีโดรนเวทมนต์นะครับแกนสีแดงจรวดทิ้งระเบิดปืนหมัด ดอกปลาหมึกนะครับหมวกราชายถุยเทศเกาะรอยฟ้าโลซุปเปอร์บัตรเชิญรปภเบ็ดเสร็จบอร์ดกับดักเพชรเกาะล้างซุปเปอร์นะครับบัตรเชิญเพชรสีแดงแพ็กพิทักษ์ดอกไม้สีลุงหมวกโร่ซุปเปอร์นะครับบัตรเชิญกระต่ายกระโดดนะครับ jetpack ทาสี monster แห่งการทำลายอุปกรณ์เขียนแบบกับดัก spy บริการ อ่าโดนบริการหุ่นไล่กานะครับแกนหัวมุมกักขังกับดักสปริง paint board เฮ้ย ไอ paint board อันนี้ป่าวะไม่น่าจะใช่ไอ paint board อันนั้นมันชื่อ paint board เลยวะที่มันยกเว้นสองครั้งแล้วระบายสีได้อะผมลืมแล้วอันนี้ป่าวะ ปืนหมัดลายท้ายถูกประเทศนะครับเห็ดพิษแล้วก็สปริงไดโนเสาร์นะครับของที่ดีในนี้มีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจเลยนะก็น่าจะเป็นอ่า อ่ะอันนี้อันนี้ตีบอสได้อันนี้เฟี้ยวเลยนะครับทำ bug กับไป ทำทำทำ combo กับตัว อ่าเกต้าได้นะครับก็คือในประเทศอ่ากับเมืองโจมตีไม่รู้จบนะครับเออใครที่ดูไลฟ์ผมก็จะเห็นว่าโจมตีไม่รู้จบ combo กับอันนี้ทำยังไงนะครับให้อธิบายอีกรอบมึงกูไม่บอกหรอกครับก็กูก็ลืมแล้วเดี๋ยวกูไปเล่นใหม่ถึงจะจำได้หมวกโล่ซุปเปอร์ครับอันนี้ดีแพ็กดอกไม้สีลุงอันนี้พอได้นะครับบาเชิญเพชรเรียกสำหรับการโจมตีดีอยู่ครับก่อล้างโล่ซุปเปอร์เหมาะกับหุ่นนะครับที่มีลิงก์เนาะกับดักบอลกับดักเพชรอันนี้ไม่รู้อ่ะผมไม่ค่อยได้ใช้อ่ะบัตรเชิญรปภก็ไม่ค่อยได้ใช้เกาะลอยฟ้าโล่ซุปเปอร์อันนี้ดีครับถือว่าเป็นของ top tier นะครับหมวกราชาถูกในประเทศครับดีครับผม top tier เหมือนกันปืนหมัด drop ปลาหมึกนะครับอันนี้ไม่ได้ใช้ไม่รู้อ่ะจรวดทิ้งระเบิดอันนี้ก็ถือว่าลอง top แล้วกันนะครับแกนสีแดงโดนเวทมนต์นะครับไอ้พวกนี้ผมยังไม่ได้ใช้ก็เลยไม่รู้นะครับประมาณนี้เนาะนะครับเพราะฉะนั้นเราคาดหวังอะไรอ่ะอะไรก็ได้ไอ้เหี้ยเออมาเหอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำการรับรางวัลเลยอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ login ของขวัญวาเลนไทน์แล้วจะได้ จี เอ็ม ใช่ป่ะนี่ จี เอ็ม อะไรอ่ะ จี เอ็ม Baby ดัมดักเหรอแล้วก็ จี เอ็ม Baby Woodog นะครับนี่คือหน้า จี เอ็ม นะอันนี้หน้า จี เอ็ม จริงๆนะหยอกหยอกหยอกอันนี้คือพี่เปียกนะครับหน้าพี่เปียกไม่ใช่ไอสัตว์พูดไปทั่วแล้วเนี่ยไอที่เดี๋ยวไอ้ดีก็โดนแบนหรอกมึงไปหมิ่นเขาเนี่ยไอสัตว์อ่ะหมาที่เลี้ยงไว้ในป่ายางนะครับอ่ะแค่นั้นแหละรู้กันแค่นั้นพอเปิดเข้าไปไม่มีอะไรเปิดเข้าไปไม่มีอะไรเปิดเข้าไปไม่มีอะไรเปิดทำไมเนี่ยยี่สิบชิ้นหูยทำไมมันดูเหมือนไม่ถึงวะไอสัตว์ให้ทำไมกูเลื่อนหรือว่ามันอยู่ข้างล่างนี้ไอ้ข้างบนนั่นคืออะไรอ่ะ เมื่อกี้นะกูเลื่อนไม่ถึงนะยี่สิบอ่ะไม่ถึงนะหลอกกูเปล่ามันมันได้แค่สิบกล่อง นับก่อนเดี๋ยวไม่ครบจะไปไปโวยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอเคครบครับอ่ะไม่ว่ากันครบนะครับโอเคมามาใครได้อะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับทุกคนครับไป อันที่หนึ่งไอ้น้อง แทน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 ตาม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 ตาตาตามึงดีดที่อะไรตอนหกโมงเช้าเนี่ยไอสัตว์เอ้ยจักกระดักจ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 ัก ฮึบ เย็ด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 ได้ปืนหมัดราชาชนประเทศครับอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับก็ใช้ได้มั้งนะครับแต่ถ้าใครที่ไอดีที่มันแบบฟูแล้วมันก็ไม่ดีหรอกนะครับถ้าดีไม่ฟูมันก็ไปใส่เนรเทศมันก็เฟี้ยวอ่ะแล้วได้หมัดเตะในการโจมตีด้วยผมว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดอ่ะนะครับอันที่สองครับ โอ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเห็ดพิษไอ้หนังหมา อันต่อไปเห็ดที่มันจะตามหลอกหลอนทุกอย่างเลยไงวะ จ๊ะ จ๊ะ อือกับดัก ดิชาร์จนะครับผม ผมว่าผมว่าไอ้พวกนี้มันดีสำหรับผู้เล่นใหม่ว่ะแบบเอามาเป็นของแบบเอ่อพอพอถูๆหีๆไอ้ถูๆไถๆได้ครับผมว่านะน่าจะเหมาะกับคนแบบอย่างนั้นนะครับคนที่เล่นใหม่อะไรเงี้ยไม่ค่อยมีของอ่ะ ก็เล่นได้นะที่ผมได้อู้ นี่ไงใช่ปะ จ่ายค่าพันทางกระทาสี เฮ้ยใช่ อันนี้แหละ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 ของดีอันนี้แหละนะครับเนี่ยเมื่อตกแลนด์มาร์คฝ่ายตรงข้าม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จ่ายค่าพันทางพื้นฐานและทาสีอันนี้แหละของดีนะครับอันนี้เลยอันนี้เลยอันนี้เลยเล่นกับพิวนะครับนี่อันนี้แหละแล้วก็สไลด์นี่อันนี้แหละของดีนะครับเป paint board อันนี้แหละ มันไม่น่ามี paint board แบบอื่นแล้วผมว่าอันนี้แหละดีเดี๋ยวผมลองดูดีวะเฮ้ยถ้าใช่นี่คือเฟี้ยวจัดเลยนะ ใช่ใช่ใช่อันนี้แหละครับ paint board นี่แหละเนี่ยที่เอาไปเล่นกับพิวอ่ะ อันเดียวกันเลยใช่ครับโอ้ย อันนี้เอาไปเอาไปจัดเซตผิวกูได้เซตผิวเฟี้ยวมาเลยเนี่ยถ้างั้นน่ะเฮ้ยเซตผิวผมเฟี้ยวเลยเนี่ย ถ้าผมได้ paint board อันนี้มา โอ้เฟี้ยวเลยผมทนใช้ไอ้ของขี่หมามาตั้งนานแล้วนี่ผมใช้ทนใช้เซตนี้ผมเอาไอ้เหี้ยนี่ออกปุ๊บใช่ป่ะผมใส่ไอ้นี่เข้าไปปากเฟี้ยวเฟี้ยวเลยไอ้นี่มันยกเว้นใช่ป่ะผมเอาไปใส่ไอ้นี่ก็ยกเว้นเหมือนกันผมก็เอาออกปุ๊บแล้วผมก็หาเดี๋ยวแล้วผมก็ใส่จี้ลิงก์ไปอ่ะเฟี้ยวเลยเว้ยทุกคนเชี่ยผิวกูเฟี้ยวเลยไอ้สัตว์ทีเนี้ยไอ้หนังหมาหูยเหี้ยของดีแตกเฉยเลยผมไม่รู้เปอร์เซ็นต์มันนะครับผมว่าเปอร์เซ็นต์มันเท่าไหร่นะครับ แต่ของดีแตกครับอันเนี้ยตั้ง thumbnail ได้เลยว่าของดีแตก ก็คือของที่ผมอยากได้แม่งแตกแล้ว ถือว่า mission นะครับ แตกสองอันไปเลยอุ้ยเย็ดแม่ เย็ดแม่ เฮ้ย ไอ้สัตว์ได้แพ็กพิทักษ์ดอกไม้สีลุงครับอันนี้โคตรดีเลยนะแล้วมันเหมาะกับการที่ผมมีอยู่ครับ เออแล้วครั้งที่แล้วผมไม่ได้เลือกมันมาด้วยนะครับอันจี้ชิ้นเนี้ยนี่มันเหมาะกับตัวนี้ผมเว้ยอุ้ยเหี้ยกูได้กูได้มันหลายอย่างเหมือนกันนะเนี่ยไอ้สัตว์นี่มันเหมาะกับตัวนี้ผมเลยไม่ใช่มึงอีสัตว์หมิงไม่ใช่มึง นี่นี่เหมาะกับตัวนี้นะครับเพราะครั้งที่แล้วอ่ะ ผมไปเลือกจี้ดักมาไว้ก็คือสร้างแลนดักอ่ะ อันดับคาร์ดผมไปเลือกสร้างแลนสร้างแลนดักมามันถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ แต่ผมได้อันนี้มาแล้วผมเลือกนี่ครับผมเลือกอันนี้มาสร้างแลนดักใช่ไหมอ่ะถ้าใส่อันนี้เข้าไปเนี่ยเฟี้ยวเลยนะครับหมิงก็เฟี้ยวมั้งผมว่าถ้าจำไม่ผิดนะก็เฟี้ยวนะโอเคโอ้ยเฮียนี่กูเกิดเลยเนี่ยไอสัตว์กูเปิดแล้วกูเกิดเลยเนี่ยโอ้ยมีแต่ของเกิดเกิดอ่ะนะครับผมเกิดแน่นอนอ่ะดอกเนี้ยกูบอกเลยกูเกิดครับ เปิดเปิดรอบนี้กูได้ของซับตัวเก่งสองตัวเลยครับโคตรเฟี้ยวไอ้หนังหมา รับไปก่อนเดี๋ยวพวกที่หมดอายุไม่ค่อยได้เข้าสักเท่าไหร่อันต่อไปครับไอ้เหี้ยอย่างนี้อย่างนี้อันอื่นก็คือเกลือก็ไม่เป็นไรแล้วอะอันนี้มันของฟรีด้วยนะไม่ได้เล่นกับเขาสตาร์เลยครับไอ้เหี้ยโคตรกินแรงเพื่อนอะป้าบครับอันต่อไป จ้าไอ้เฮียนี่ไม่เอาอย่าไปดูนานไอ้สัตว์ไดโนเสาร์หัวควย นี่มึงโปรโมทหนัง Jurassic World หรือเปล่าเนี่ยไอ้หนังหมาอย่าก็โปรโมท Jurassic World ไปครับอันต่อไปครับจึ๊กกือยังไงยังไงยังไงแทนแทนโอ้ยเห็ดไอ้เหี้ยเมาแล้วเนี่ยไอ้สัตว์เห็ดขี้ควายมึงไม่ใช่เห็ดพิษหรอกไปครับรวดเร็วครับอ่ารวดเร็วเลยว่าถ้าอันส้นตีนนี่ผ่านไปเร็วๆเลยนะครับ อุ้ยส้นตีนครับผ่านไปเร็วเลยครับผมได้ของดีมาหมดแล้วมันเหลืออะไรดีๆให้ผมอีกอะนะครับเอาแบบอันบนสุดได้ปะอันบนสุดแบบแตกให้เด็กๆน้องๆหนูๆมันดูอะเออว่ากูเป็นศิษย์พี่เปียกของจริงอะว่ามันแบบว่าปรับ rate เขาเป็นยังไงกันนะครับจ้าเอ๋ monster ครับไปครับมึงไปตัดฟืนที่อื่นครับไอ้เหี้ย ต่อไปครับต่อไปครับโอ้ยนี่ผมเปิดมาครึ่งทางยังวะเปิดมาไม่เท่าไหร่นะครับป้าบเขาให้ครับสองตัวครับ monster ไอสัตว์เอ้ยแม่งตามมาหลอกมาหลอนกูจริงๆไอ้หนังหมา ส้นตีน ไปต่อครับ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้แมเมาส์แหลกเมาส์พี่เปียกแหลกเมาส์พี่เปียกแหลกจึ๊กไอสัตว์เอ้ยแม่งแหลกแต่ของเหี้ยไอสัตว์ ต่อไป ไม่ได้ตื่นเต้นกับอะไรแล้วนะครับเพราะว่าของดีผมได้มาแบบจุกๆแล้วครับไอสัตว์สองอันเลยเหรอวะดิชาร์จไอหนังหมาต่อไปครับต่อไปเป็นยังไงเป็นยังไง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 เอื้อเอื้อหุยไอเชี่ย โอ้โห ของบักตีบอสมาให้กูอีกแล้วอันนี้เฟี้ยวเลยนะครับอันนี้โหผมได้มาสามการ์ดแล้วนะครับของซับอ่ะอันนี้ไปตีบอสอีกนะครับผมสำหรับบัตรเชิญกระต่ายกระโดดนะครับแล้วทำบั๊กกว่าเนรเทศนะครับทำให้โจมตีไม่รู้จบนะครับโคตรเฟี้ยวไอสัตว์นี่ไอ้เหี้ยมันต้องอย่างนี้ดิวะน้องมันต้องอย่างนี้ดิวะมันต้องอย่างนี้ดิวะเออ ใครอยากดูคลิปตีบอสนะครับกดไลค์หนึ่งร้อยไลค์มาคลิปตีบอสเดี๋ยวมานะครับกดไลค์มานะครับหนึ่งร้อยไลค์ขอหนึ่งร้อยไลค์แล้วกันขอหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งไลค์นะครับขอหนึ่งร้อยหนึ่งไลค์ไปอันต่อไปครับดูที่จะมีคนถึงร้อยคนไหมครับที่อยากจะดูนะครับ จ้าเอ๋อันนี้เป็นยังไงอันนี้เป็นยังไงปั้งเขาให้เห็ดพิษไอสัตว์เอ้ยกูจะทำฟาร์มเห็ดอยู่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยอันนี้แหลกว่ะอันนี้แหลกเลยนะทุกคนอันนี้แหลกเลยรู้สึกได้เลยผมว่าเมาส์ครั้งนี้ไม่น่าพลาดอ่ะผมว่าไม่น่าพลาดอันนี้อันแรกแตกอันหนึ่งแตกแน่นอนผมมั่นใจเลยครับอันหนึ่งแตกแน่นอนครับแท่นนี่เหี้ยอันสุดท้ายแม่งนับจากล่างขึ้นบนในสัตว์ อันต่อไปครับอันต่อไป โห เชื่อไหมกูอิ่มขนาดนี้วะกูคุ้มมากเลยรู้สึกคุ้มจัดเลยครับคุ้มจัดชัดจริงครับ Family ซี ดี ไม่ใช่ เอ เจ โอ้โหไอสัตว์เอ้ยไอดูดกักขังไอหนังหมามึงพอได้ละพอแล้วพอที พอแล้วพอที มีของซ้ำดีๆให้ทำออฟปะล่ะปักเขาให้ไอเฮียนี่ไงซ้ำอันสุดท้ายครับทุกคนครับมาครับใครได้อะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับทุกคน อยากรู้ครับ อยากรู้ว่ามันมีคนได้ดีกว่าพี่หรือเปล่าไอ้น้อง เออ ไอ้หนังหมา ผมไม่รู้นะ คุณอาจจะได้ของดีกว่าผมอะแต่ดีสำหรับผมคือของต้องซับตัวนะครับ อ่ะ อันสุดท้ายขี่หมานะครับ เพราะฉะนั้นของดีก็คือของที่ซับกับการ์ดเรานะครับ ถึงจะดีนะครับ ถ้าได้ของโง่ๆมาไม่ได้ไปซับกับเหี้ยอะไรเลยอย่างเงี้ย มันก็ไม่ดีนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วอันที่ผมได้มาถือว่าดีครับ เพราะว่าผมได้ซับสามการ์ดเลยนะครับสามชิ้นสามการ์ดนะครับ ถือว่าเฟี้ยวแล้วครับ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่เข้ารับชมจนจบครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยกันเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผม See you again.